คำเตือน รายการนี้มีการ spoil หนัง ภาพยนตร์ ซีรีส์ และการ์ตูนแบบเต็มที่ ใครไม่อยากโดน spoil แนะนำให้กดข้ามไปก่อนนะครับ Watch Friends หนังเรื่องนี้ไม่ต้องไปดูเลย
ควรดูในสตรีมมิ่ง
ต้องไปดูในโรง
ต้องหาดูให้ได้
หรือไม่ควรพลาดก่อนตายครับ นี่คือ Teenage Mutant Ninja Turtle ครับ Mutant Mayhem ครับ
นี่
อยู่กับ Watch Friends ฮะหนังเรื่องนี้เราจะมาคุยกับคุณ
โอ้โห มาชื่อเต็มครับวันนี้
กันแบบเพื่อนแบบเพื่อนที่สุดครับ อยู่กับผมไบโตะครับ
และผมนะครับ
อ่ะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องสุดยาวก็คือ TMNT นะครับ Mutant Mayhem นั่นเอง
ตัวย่อตัวย่อ
อืม
ถ้าทุกคนเคยดูนินจาเต่ามาก็รู้อยู่แล้ว ที เอ็มเอ็น
ครับ
ที คืออะไร
โอ้โห
เราจะนั่งเรียก Teenage Mutant Ninja Turtle ทุกรอบก็ไม่ไหวอะ
ไอ ไอช่วงดูมาใหม่ๆอ่ะมีแต่คนถามไปดูอะไรมาไว้เราก็ Teenage Mutant Ninja Turtle Mutant Mayhem ครับ <laughs> ยอง่ายว่านินจาเต่าจำชื่อภาษาไทยไม่ได้ด้วยมันเหมือนแบบ
เต่านินจาก็ได้
โกลาหล mutant อะไรสักอย่างอ่ะ
เออผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยเห็นชื่อภาษาไทยแหละ
อะไรแบบนั้นหนังเรื่องนี้นะครับสำหรับคะแนนของตัว
เออ
Watch Friends สำหรับผมนะ คะแนนรวมเนี่ย บวกตรงนี้เลยก็ได้อะไปดูเกณฑ์การให้คะแนนกันก่อนครับ เกณฑ์การให้คะแนนของ Watch Friends หนึ่งคะแนนไม่ต้องดูเลย สองคะแนนรอดูในสตรีมมิ่งได้ สามคะแนนต้องไปดูในโรง สี่คะแนนยังไงก็ต้องหามาดูให้ได้ และห้าคะแนนต้องดูให้ได้ก่อนตาย สำหรับเรื่องนี้ครับเกณฑ์การให้คะแนนผมอยู่ที่สองคะแนน รอดูสตรีมมิ่งพอเกือบหนึ่งละแต่ว่าก็ดูได้อ่ะ
ยังมีนิดหน่อย คือผมก็ให้สองคะแนนเหมือนกัน
อ่า
ดูในสตรีมมิ่ง
ครับ
เอาจริงสิ่งเดียวที่ไม่ให้หนึ่งสำหรับผมนะ
อืม
คือภาพ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
สรุปคะแนนรวมก็คือสี่คะแนนหารสองเหลือสองนะครับก็รอดูในสตรีมมิ่งพอไออี
อืม
พี ที่แล้วเนี่ยมันคือ สองจุดห้า ใช่ไหมก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ไปดูในโรงกันซะเหอะเพราะว่า
อ่าหรือถ้าไม่ดูก็พยายามให้ได้ดูในสตรีมมิ่งละกันอะไรเงี้ย
มันก็ happy สำหรับ Teenage Mutant Turtle นะครับเนื้อเรื่องนะต่อจากนี้ spoil แล้วนะก็คือเป็นเรื่องของมันเรียกว่า spoil เปล่าวะมันคือเรื่องของเต่าสี่ตัวที่มันโดนสาร mutant แล้วมันก็กลายเป็นเต่านินจา
อืม
พร้อมกับคุณพ่อของเขาที่เป็นหนู ซึ่งหนูก็โดนสารจากตัวของเต่านี่แหละนะครับ
อืม สารเดียวกัน โดนสารเดียวกัน
สารเดียวกันแต่ว่าเปิดเรื่องมามันจะเป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์คนที่คิดค้นสารเนี้ยไอสารสีเขียวอันเนี้ยเขาก็ทดลองสัตว์ไว้หลายตัวเหมือนกันมันก็จะมีแบบเป็นตัวอ่อนเพียบเลยแล้วก็มีตัวที่โตเต็มวัยหนึ่งในนั้นคือ
อืม ตัว
the
แมลงวัน
the Fly
ใช่
ที่ตอนหลังจะได้ชื่อว่า Super Fly
Superfly Superfly
อันนั้นมัน Super Shy
อ๋อโอเค
นะครับเป็น Super Fly ที่แบบมาก่ออาชญากรรมด้วยนะแต่ว่าเขาก็เปรียบเสมือนแบบ mutant ตัวแรกอะไรแบบนั้นตอนแรกอะตอนที่เปิดหนังมาผมคิดว่าเขาจะไม่เล่า
อืม ไม่เล่าแบบอดีตอย่างนี้เหรอ
เพราะว่า เออเพราะคิดว่าคนทั้งโลกอะรู้กันอยู่แล้วว่าเต่านินจาเกิดขึ้นมาจากอะไรแต่ก็นิดนึงอะมันอาจจะมีคนที่ไม่รู้หรือว่าอาจจะมีเด็กถ้าเราใช้มาตรฐานนี้นี่มันจะ
อืม
<laughs> มันจะเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องป่าวะ
ก็ผมว่ามันใช้กับทุกเรื่องอ่ะ
<laughs> สมมุติมีเด็กห้าขวบหกขวบคนนึง
เออ
มันอาจจะเป็นหนังนินจาเต่า
คือเขาไม่ได้โตมาในเขาไม่ได้โตในยุคที่เป็นนินจาเต่าเราตอนเด็กอ่ะเข้าใจปะอันนี้คือนินจาเต่าแรกของเขา
ในโรงเรื่องแรกของเขา เออ เออก็เลย
ซึ่งมันก็จะพูดประโยคนี้กับทุกเรื่องได้หมดเลย
<laughs> ก็เลยเล่าสักหน่อยว่าเขาไปโดนสารโดนอะไรมาก็เล่าดีสิ่งที่น่า
อ่ามาจากไง
สนใจสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องนี้สำหรับผมคือภาพมันคือภาพในแนวที่ผมกับคุณนะชอบ
อืม ใช่ เป็นภาพวาด
อืม
ผมไม่ผมคุณรู้ไหมว่าแบบชื่อเฉพาะทางของภาพรูปแบบนี้เขาใช้คำว่าอะไร
มันถึงเวลาของคุณแล้วมันถึงเวลาของคุณแล้ว
ที่ผมต้องหาหรือว่าอะไร
ที่คุณต้องตอบ
ผมไม่
อ๋อคุณคิดว่าผมรู้เหรอ
ไม่เออผมว่าเป็น <laughs> ผมว่าเป็นคำถามถามคุณ
ผมอะรู้เรื่องอะไรประหลาดประหลาดเยอะนะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่รู้เหมือนกันคือมันจะเป็น
เออ
motion capture ก็ไม่ใช่อ่ะ
เออ จะเป็น stop motion มันก็ไม่ใช่
เออ
มันมันคือภาพวาดแบบ
มันคือ
การ์ตูนกราฟิกหรือแบบ
มันคือ drawing อ่ะทุกคนมันคือเส้น
เออ
drawing แบบ drawing ทุกฉากจริงๆนะ
อืม
ไฟก็เป็นขีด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 เหมือนเวลาเราวาดพระอาทิตย์สมัยก่อนอ่ะ
อืมเวลาดู comic อะ
อ่ะ
แต่เป็นภาพออกมาเป็นเชิงแอนิเมชันถ้าถามผมนะ
เรื่องภาพอ่ะสุดยอดมากน่าสนใจมากแต่ว่าเนื้อหาก็เท่านั้นคือผมถามตัวเองในโรงนานมากว่ามันจะมีฉากไหนที่ทำให้ผมรู้สึกยิ้มหรือว่าสนุกไปกับมันไหมอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมันดูจำเจหมดเลยการนำเสนอตัวละครสี่ตัวก็โอเคเขามี
อืม อ่า
character ที่เฉพาะอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่กว่านั้นอะ
อืม แล้วแล้วผมว่าผมว่ายังดึง character แต่ละตัวออกมาไม่ไม่ขนาดนั้น คือโอเคมันจะมี character ที่ชัดเจนว่า
คุณจำชื่อใครได้บ้าง
โอ้ยผมจำได้หมด
อ่าโอเค
นินจาเต่านี่คือโหตั้งแต่เด็กผมชอบมาก
ตัวแรกตัวแรกคาดผ้าสีฟ้า
ผ้าสีฟ้าเลโอนาร์โด
เอ้ยสีแดง
ราฟาเอล
เอ้ยสีส้ม
ไมเคิลแองเจโล
เอ้ย
หรือว่าในหนังจะเรียกว่าไมกี้ชื่อเล่นชอบเรียกว่าไมกี้
เออ ไม่เคยเห็นเรียกไมเคิลแองเจโลเลย
อ่ะแล้วสีม่วงคนสุดท้ายดอนาเทโล
สิ โดนาเทโลคือมันเป็นชื่ออารมณ์เหมือนนักบุญ
ไม่มันคือ
เทวดา
มันคือนักวาด ทั้งสี่คนเป็นคนวาดรูปหมดเลย
อ้าวหรอแต่ว่าอย่างไมเคิลอ๋อโอเคไมเคิลแองเจโลเป็นศิลปิน
ใช่ ใช่
ดอนาเทโลด้วยแต่ราฟาเอลนี่เป็นชื่อของอัครเทวทูตนะ
คนมันก็ชื่อซ้ำได้
<laughs> โอเคตามนั้น
กองหลังผมยังชื่อราฟาเอลวารานเลย
<laughs> โอเคก็คือจะเป็นสี่ตัวละครนี้แน่นอนมันคงไม่มีสี่ตัวละครที่มันแยกไปจากนี้เนาะแล้วก็มีตัวละครออกมาก็คือเป็นมนุษย์หนึ่งคนที่จะสนิทกับพวกเขาอะผู้หญิงคนนั้นชื่อว่า
ใช่ เอพริล
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทตัวละครเอพริลพอสมควรนะก็เป็นคนดำเอาจริงหนังเรื่องนี้มันมีความ woke ซ่อนอยู่หน่อยๆผมจำไม่ได้ว่าตัวของ
ในเชิงไหนในเชิงไหน
Teenage Teenage Mutant Ninja Turtle เนี่ยหรือเรียกสั้นๆว่าเต่านินจาเนี่ย
เออ
เขามีความเป็นคนดำขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เท่าที่ผมจำภาคเก่าๆได้ไม่ไม่เคยมี
อืม
คนที่เล่นเป็นเอพริลเป็นคนขาวหมด
ไม่ไม่เอพริลดิเอาตัวเต่าเลย
ตัวเต่าเลยเหรอ
มีความเป็นชาวแก๊งอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่แรกมันเป็นมันเป็นนิสัยของเขาอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
เป็นนิสัยของเต่าทั้งสี่ตัวอยู่แล้ว
ก็คือเป็นคนดำตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่ามันจะมีแค่แค่คนที่หลักๆคือคือภาคเนี้ยมันมันมีเยอะขึ้นจริงแต่หลักๆแต่ก่อนอ่ะจะเป็นแค่แค่ไมกี้คนเดียวไอคนที่คาดสีส้มคือเขาจะเป็นคนที่ชอบความแบบว่าดูพวกเออดูพวกแบบว่าแนว
อืม อ๋อ แบบซับโบ อะไรเงี้ย
swag แนวอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแบบลอกเลียนแบบ
Cool. Bruh. Broski. Bro. Broseph. Abracadabra.
คือคือเรื่องนี้ก็คือจากที่รู้ก็คือไม่สามารถขึ้นไปโลกมนุษย์ได้เพราะว่าพ่อของเขาหรือว่าคนที่เป็นหนูเนี่ย
อืม อ๋อนี่กลับเข้าเรื่องแล้วเหรอ
แล้วกลับเข้ากลับเข้าเขามีอาจารย์ใช่ไหมก็คือจริงๆเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นพ่อของเขา
โอเค อ่า
ก็คือ Master Splinter คือบางคือบางที่ก็จะ
สปรินเตอร์ ให้เสียงโดยแจ็คกี้ชานอีกรอบ
เออคือหนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกเหตุผลที่ผมให้สองคะแนนเพราะเสียงคือคำพูดแรกที่ออกมาจากเสียงของ
อืม
Master Splinter เนี่ยหรือว่าตัวของหนูอ่ะผมรู้เลยว่าเฉินหลง
ผมไม่รู้
ผมรู้เลยแบบ
เขาพูดสำเนียงจีนเหรอเดี๋ยวนี้เฉินหลงพูดยังกับคนอเมริกา
คือสำเนียงเขาเป็นอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าแต่ว่ามีความดัดไปเยอะผมว่าอาจจะห่างหายการเล่นหนังเมกหนังไม่ใช่หนังแค่อเมริกาห่างหายจากการเล่นหนังเยอะแล้วสำเนียงอังกฤษเขาเริ่มฉีกไปจีนพอสมควร
อืม แต่ว่ามาสเตอร์สปรินเตอร์ก็ควรจะเป็นแจ็คกี้ชานนี่แหละ
ใช่
ไม่ควรจะเป็นใครอีกแล้ว
แล้วแล้วถ้ายิ่งฉากที่สู้กันอ่ะ
อ่า
มันคือเวลาผมเห็นภาพเฉินหลงสู้เลย
อ๋อ
เสียงเวลาแบบเวลาเขาจะมีเสียงเอฟเฟกต์หรือเสียงอะไรของเขาอ่ะ
อ๋อเพราะมัน ผมมันดันไม่รู้ตัวตรงนี้ในโรงก็เลยไม่ค่อยจะประทับใจอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าแค่ไปบอกแล้วแต่ว่ามันก็จะมีจุดที่ที่คุณบอกเหมือนกันเสียงออกจีนไปหน่อยหรือว่าผมคิดว่าเขาห่างหายจากการเล่นหนังด้วยอายุของเขาแล้วนะมันก็เลยสำเนียงที่เขาเคยมีอ่ะมันมันไม่ได้ชัดขนาดนั้น
อ่า หรือว่าเขาจงใจให้เป็นแบบนี้แต่สปรินเตอร์มันควรจะเป็นหนูนิวยอร์กปะวะ
แต่ว่าผมอ่ะ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ในเรื่องอ่ะ มันคงไม่แบบ <laughs> นั่งเครื่องบินจากจีนเลยโอเคคือเรื่องนี้มันจะมีปมอยู่ทุกคนมันจะมีปมว่าทำไมแบบตัวสปรินเตอร์ถึงได้แบบไม่ชอบมนุษย์ขนาดนั้นเพราะว่าเขาเป็น
เออแต่อืม อืม อืม
mutant ไงแล้วพอเขาขึ้นไปบนโลกที่คุณน้ากำลังจะเล่าเนี่ยมันก็เลยกลายไปว่ามนุษย์หลายคนเกลียดเขาแล้วก็ทำร้ายเขาเขาก็เลยเอาตรงนั้นกลับมาแต่ถือว่าเป็นข้อดีนะเพราะมันทำให้เขาเริ่มที่จะฝึกกังฟูจากทีวี
อืม อืม ใช่ มันก็คือเหตุผลที่แบบเออถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆอ่ะควรทำยังไง
อืม
ก็เลยเอาพวกกันกังฟูมาสอน ผมว่านั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่อาจจะดึงตัวของแจ็คกี้ชานหรือเฉินหลงเนี่ยมาเป็นตัวนี้
ใช่ มา ก็โอเคก็ก็เหมาะดีนะครับ
แต่ว่าผมว่าก็เข้าเข้าเข้าข่ายแล้วเข้าภาพนะ
แล้วก็ทำให้ตัวของลูกเต่าทั้งสี่ตัวเนี่ยก็เติบโตมาเป็นเต่านินจาอย่างแท้จริง
ใช่ ซึ่งกลับไปเรื่องประเด็นเดิมที่คุณบอกว่า
อ่ะ ประเด็นอะไรเนี่ย
ประเด็นที่คุณบอกว่ามันกลายมาเป็นคนดำอะไรมากขนาดนี้แต่ก่อนอ่ะหนังพวกสมัยก่อนอ่ะมันจะมีแค่ตัวตัวผ้าส้มตัวไมกี้คนเดียว
อ๋อโอ้โหหรอ อืม ครับ ที่มันสวัก
ที่จะใช่มันจะชอบไปดูพวกคลิปของแบบพวกแนวนี้พวกแบบใช้ศัพท์แบบ yo sup bro พวกแบบแนวแบบ swag พวกแนวแบบ hood hood อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวอื่นค่อนข้างจะมี
อืม
character ที่ชัดเจน อย่างตัวของผ้าสีฟ้าใช่ไหมที่เป็นเลโอนาร์โดก็คือจะเป็นตัวของหัวหน้าทีม
อืม อ่า
เขาก็จะเป็นคนเคร่งคนขรึมนู่นนี่นั่นส่วนราฟาเอลก็หนังเรื่องนี้ก็ยังยังมีความเป็นเขาอยู่
ตัวหล่อตัวหล่อ บ้าพลัง
ก็คือเป็นคนที่บ้าพลังเป็นคนหัวร้อนง่ายเออาก็คือโมโหอยากใช้อำนาจอยากอยากใช้พลังถล่มหรือว่าต่อสู้อย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม ครับ แล้วตัวที่ผมชอบที่สุดนั่นคือดอนนาเทโล
ใช่ซึ่งดอนนาเทโลแต่ก่อนอ่ะก็คือเป็นเป็นเป็น nerd nerd gadget คนหนึ่งเลยแต่ภาคภาคเนี้ยมีความ
สาย gadget อ่ะ อ่า
adapt กับโลกคือมีการดึงเรื่องของดูแอนิเมชัน
เออเออ ข้อดีของ Teenage ที่มาทำที่ตรงเนี้ยก็คือมันกลายเป็นเต่านินจาในยุคใหม่
อืมยุคปัจจุบัน
เล่นสมาร์ทโฟนดู Attack on Titan
เออผมช็อกมากเลยเอาคำนี้มาใส่อะไรเงี้ย
อ่านการ์ตูน นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออกลายเป็นอนิเมะแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะเป็นคนแบบ gadget จ๋าจะมีแบบเออไอทีเลยอ่ะเก่งเรื่องแบบสร้างวัสดุสร้างอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นหน้าที่ของดอนนาเทโล
ก็คือไอทีอ่ะ อืม ครับ เลือก main ของตัวเองไม่ผิดจริงๆ นี่คือ
สี่คน
main ผม แล้วคุณ main คุณคือใคร อย่าบอกว่าเลโอนาร์โดนะ
ผมชอบ คุณ ไม่ผมชอบไมกี้อยู่แล้ว
อ๋อ โอเคเมื่อกี้ตัวฮาใช่ปะ
ผมชอบความเออตัวฮาตัวแบบ sup bro แล้วก็แบบผมจำได้คำพูดติดปากของเขาซึ่งในหนังเรื่องนี้ผมเสียดายใช้แค่ครั้งเดียว
อืม คาวาบังก้า
เปิดแค่ตอนสุดท้ายที่กำลังจะโยนไอตัวไอ้นี่ลงไป
แต่ว่ามันก็ reach มาดีนะ คือตัวของคาวาบังก้าเนี่ยคือเหมือนเขายังไม่ได้ใช้
เออ
หมายถึงในหนังอะมันยังนึกไม่ออก
อืม
แต่เขานึกได้จากการที่เขาพูดเล่นๆกับเพื่อนตุ๊กแกของเขาอะไปเรื่อยๆพยายามที่จะแบบ
อ่าใช่
create คำไปเรื่อยๆว่ามันจะเป็นคำอะไรที่มันแบบเท่แล้วก็ติดปากสุดท้ายเนี่ยมันเป็นคาวาบังก้า
เออ เออ ใช่เพราะมันจะมีพวกแรกๆก็จะมีแบบ sup bro broski broskadoodle แบบไปเรื่อยของแนวแนวพวกนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อ่า แนวแบบ คนดำอะ
มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามไม่รู้ว่าคุณสังเกตหรือ
นี่ยังไม่ได้เล่าในเรื่องเลยเนี่ยอ่าโอเค
เออ
คุณพูดมาก่อน
ไม่รู้คุณสังเกตหรือเปล่าเอพริลไม่เคยบอกว่าเขาชื่อเอพริลแล้วรู้ได้ไงว่าเขาชื่อเอพริล
เพราะว่าเขาไปเห็นตรงล็อกเกอร์
อ่า
มันเขียนว่าเอพริลและเขียนว่ายายอ้วก
อ่าโอเคได้เอ่อ Vomit Girl เฮ้ยถือว่าดีถือว่าดีโอเค
เนื้อเรื่องมันก็คือไปเจอเอพริลแหละ เอพริลเนี่ยเป็นเด็กมัธยมปลายที่
อืม
มันต้องตรงไหนวะ อ่ะมันต้องตรงนี้ก่อนก็คือสปรินเตอร์อ่ะขึ้นไปแล้วเจอมนุษย์ใช่ไหมไม่ชอบพาเด็กๆมาสอนนินจา
อืม
จากนั้นเนี่ยเขาก็จะดำรงชีพอยู่โดยการให้เด็กๆไปขโมยของมา
อืม
เพื่อดำรงชีพทางด้านใน แต่ความฝันของเด็กๆอ่ะก็คือเต่านินจาเหล่านี้อยากจะไปเหมือนมนุษย์อ่ะก็คือชอบมนุษย์หลงไหลในวัฒนธรรมของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หนังสือการ์ตูน
อืม การไปเรียน
เรื่องราวโซเชียลต่างๆ และสิ่งที่เขาอยากทำมากที่สุดคือการไปเรียนโรงเรียนมัธยมเหมือนกับเด็กมนุษย์ทุกคน
ต่าง
What would you guys do?
Go to high school. Maybe get a girlfriend.
Can you imagine that?
Not likely.
ๆอืม
ก็ประจวบกันมาเจอกับเอพริลพอดีจากเหตุการณ์ที่เขาไปถ่ายคลิปกัน เพื่อที่จะ เพื่อที่จะลงอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แล้วก็ปาดาวกระจายไปโดนเอพริลตัวของรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็มีคนมาขโมยก็ไปช่วยโอ้แล้วก็ได้ต่อสู้ครั้งแรกคือหนังเรื่องนี้มันคือจุดกำเนิดจริงๆเว้ยมันเหมือนกับบูบีเทิลในคลิปที่แล้วเลยว่ามันกำเนิดออกมาได้ยังไงอ่ะอันนี้คือเหมือนจะเป็นแบบ
อ่า ครั้งแรก อืม อืมจุดเริ่มต้นของ การปูอ่ะการปูพื้นอ่ะ
เต่านินจา อืม
การปู step แบบ อี พี แรกจริง
จริงๆเพราะว่าเราจะได้เห็นการต่อสู้ครั้งแรกๆของตัวเต่านินจาจริงๆในเรื่องนี้แล้วก็เป็นเพื่อนกับเอพิล
ๆอืม ซึ่งแล้วแล้วผมว่าฉากสู้นั้นทำดีนะทำดีทำดีในนี้ในที่นี้หมายถึงแบบว่า
มันยังดีไม่สุดสำหรับผมอะ
มันไม่หมายถึงว่ามาทำดีไม่ใช่แบบในเชิงของกราฟิกหรือเชิงของอะไรแต่แบบผมผมแค่รู้สึกเออผมแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้ให้ตัวมันแบบเก่งเกินไปอ่ะมันยังมีความแบบเฮ้ยไม่เคยสู้มาก่อนเป็นครั้งแรกแต่ก็แบบมีอะไรที่มั่วๆนู่นนี่นั่นบ้างแบบเอ้ยกระบองฉันแม่งก็ดีนี่ก็ชนะได้อะไรเงี้ยยังมีความแบบว่าเออเด็กเด็กใหม่ที่แบบเฮ้ยเราก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าสิ่งที่เราฝึกฝนมา
ออกแบบมาดี อ่า เออ อะไรแบบนั้น ใช่ แล้วทีนี้เป้าหมายเอพริลเนี่ยคือเขาอยากกู้งาน prom คืนมาเพราะสำหรับวัฒนธรรมอเมริกานะครับงาน prom คือสิ่งที่สำคัญมากคือควรจะมีสักครั้งในชีวิตอะ
อืม อืม
แล้วไม่รู้เอพริลอยู่มอะไรด้วยคือถ้าเกิดอยู่มหกแล้วก็น่าเสียดายมาก
ก็ถ้าปกติใช่ถ้าถ้าปกติงานพรอมก็คือจะเป็นม หกเพราะจะเป็นปีสุดท้ายก่อนที่เราจบเพื่อไปเข้ามหาลัย
ๆอ๋อ อืมอืมอืมก็คือควรจะมีงาน prom แต่ว่างาน prom อ่ะกำลังจะถูกยกเลิกเพราะว่าในเมืองเนี่ยมันมีอาชญากรสุดโหด
Superfly
ซูเปอร์ฟลาย ซูเปอร์ฟลายจะทำให้งาน prom ถูกยกเลิก <laughs> นี่นี่คือสาเหตุนี่คือต้นเหตุของเรื่องนี้ทั้งหมดทั้งมวล
เหตุการณ์แบบทั้งหมดอะทำไม Superfly ถึงมีอำนาจหรือว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้เอพริลต้องมาอยู่ที่นี่
เออ ไม่ เออแต่ว่าซูเปอร์ฟลายเขาก็ ก่อจารกรรมจริงๆอ่ะก็คือไปขโมยของนู่นของนี่มาเพื่อประดิษฐ์นู่นนี่นั่น
อืม คือเขาจะสร้างอีตัว
นะครับ
สารสารตัวเนี้ย
เขาจะเขาจะสร้างเครื่องไว้ทุกคนเขาจะสร้างเครื่องเพื่อยิงให้สัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้กลายเป็น
ขึ้นมาเอง เออ
mutant หมดเลย
ใช่
ไม่ใช่แค่พวกเขาตัวของเต่านินจาก็เลยต้องไปสืบแล้วก็ไปกระทืบแก๊งมาเฟียแบบสี่แก๊งมั้งสามสี่แก๊งตรงนั้นก็ทำดี
ใช่ เพื่อไปสอบถามเออผมชอบที่มันแบบฉากยาวใช่ไหม
ที่เป็นแบบฉาก อ่าเป็นแบบ
แล้วก็แบบเปลี่ยน ตัวเรื่อยๆ
long take ถูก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 
เอออันนั้นคือฉากที่ผมชอบมากที่สุด
อ่ะจนสุดท้ายก็ได้ไปเจอกับตัวของซูเปอร์ฟลายซึ่งฉากนี้แหละคือฉากที่ผมชอบมากที่สุด
เลยในหนังเรื่องนี้ อืม
ก็คือฉากที่เป็นคนดำคุยกันมันคือหนังแก๊งเลย
นะ เออ
แบบซูเปอร์ฟลายเนี่ยพากย์โดย ไอ คิว ผมไม่รู้จักว่าเขาคือใคร
โอ้โหคุณไม่รู้จักไอซ์คิวได้ไง
เขาคือใครอะเขาคือใคร
เขาคือเออเป็นศิลปินคือคือเชิงแรปเปอร์อะ
ศิลปินใช่ไหม เพลงดีใช่ไหม อ่า
สมัยก่อนยุคยุคเด็กเลย ยุคเราแบบสองพันอะ
Hey bro Hey bro you
เออคือมายุคยุค เดียวกับพวกแบบลูดาคริสอะรู้จักลูดาคริสไหม
my neighbor
ลูดาคริสคือคนที่ยุคอ๋อ
ผมรู้จักแต่วงที่มันร้อง
คุณไม่เคยดู Fast and Furious อีก
วงที่มันร้องผมรู้จัก Black Eyed Peas อ่ะ
อ่าไม่อันนี้ไม่ได้อยู่ในนั้นเลยแต่ว่า
อ่าโอเค
Fast and Furious คนที่เป็นคนดำแล้วหัวโล้นอ่ะ
พูดทำไม อืม
อันนั้นนะก็เป็นแรปเปอร์ลูดาคริสเขาคือคนที่ feat เพลงของ Baby Justin Bieber
อ๋อ โอเคโอเค
อันนั้นน่ะคือลูดาคริส
อ่าก็คือ ไอคิว
ก็คือพวกเออจะโตมาในยุคยุคนั้นใช่
ก็จะ เบอร์นั้น ประมาณนั้นหุ้ยซึ่งเสียงโคตรเท่ท่านผู้ชม
ใช่แล้วเขา แล้วแบบมันจะมีหนังพวกแบบสมัยก่อนที่แบบเป็นคนเล่นอ่ะแล้วหน้าเขาคือแบบเขาคือหน้าแบบแก๊งสเตอร์จริงๆอ่ะ
อ่า คือซูเปอร์ฟลาย
เออคือเหมาะเหมาะมากสำหรับผมเหมาะมาก
อ๋อจริง พอซูเปอร์ฟลายอุ้ยในเรื่องนี่เท่มากแล้วก็อยู่เป็นแก๊งอะแบบน้องๆ mutant ของเขาพยายามที่จะทำลายล้างโลก
อ่า
I can't believe there are other mutants!
You wanna roll with us?
ตัวเต่านินจาก็ได้ไปพัวพันมาแป๊บหนึ่งสุดท้ายก็ถอยออกมาแล้วก็มาสู้กันสู้กันประมาณสองรอบเหมือนเดิมตามสูตรหนังทั่วไป
อืม อ่า
จนสุดท้ายซูเปอร์ฟลายเนี่ยไปจมลงในสารของตัวเองแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นแบบ ซูเปอร์ซูเปอร์ไฟที่เขาแทนตัวเองว่าเขาเป็นก็อดซิลล่าเพราะมันเหมือนจริงๆแล้วมีแบบ
เออ เหมือนจริงอยู่ดีก็ตัวแบบเริ่มเทิม
ล้มลงไปคือการว่าพลังซูเปอร์ไฟในตอนหลังอ่ะมันคือการที่แบบรวบรวมสัตว์ทุกอย่างมาสร้างเป็นร่างกายของตัวเองได้เขามีขาที่ทำจากม้าเขามีตัวที่ทำจากวาฬ
อ่า อ่า อ่ามีพวกหอยพวกอะไรต่างๆเออเออ
มีมือเป็นก้ามปูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถล่มเมืองนิวยอร์กก็คือสมชื่อกับ Mutant Mayhem จริงๆแล้วก็แค่ฉากนั้นฉากเดียวเลยที่ผมชอบคือฉาก Avenger Assemble รวมพลัง
<laughs> รวมพลังทั้งสี่คน
ที่ตัวของเอพิวขับมอไซค์มาแล้วโยนมอไซค์ทิ้งแล้วโยนปืนให้กับลาฟรับมา
คนอ่า รอยิง
ฉากนั้นคือฉากเดียวที่ทำให้ผมยิ้มได้จริงๆนอกนั้นเรื่องของเอฟเฟกต์เรื่องของแอคชั่นอะไรต่างๆมันก็โอเคอ่ะก็สู้กันสนุกสนานดีแล้วสุดท้ายก็ไปแก้ปมของตัวมาสเตอร์
อ่า อืม
ตัวของสปรินเตอร์อืมแล้ว
ใช่ก็สุดท้ายก็คือออกมาออกมาในโลกมนุษย์ได้ใช่คือตอนแรกตอนแรกจริงๆก็คือคนเห็นแล้วก็คนไม่รู้คือคนไม่รู้แล้วพอเป็น
แล้วคนช่วย อืม ครับ
mutant อ่ะคนก็แบบ assume เองอ่ะแบบว่าพวกนี้คือตัวร้ายเหมือนกันคือพวกนี้เป็นพวกเดียวกับซูเปอร์ฟลายทั้งๆที่จริงๆมันมาช่วย
อืม ครับ
แล้วก็เป็นเอพริลที่ไปออก อากาศ
อ่า
เพื่อมาเล่าความจริงเพื่อโชว์ความจริงว่าพวกนี้เป็นพวกเรา
แล้วมันไป relate กับโลกยุคใหม่ตรงที่โลกนี้มันคืออินฟลูเอนเซอร์เว้ยทุกคน
อ่าอ่า
ตัวของเอพริลเนี่ยยอมไปอ่านข่าวทั้งนั้นที่เขาเป็นคนที่ออกกล้องไม่ได้เพราะแบบเขาจะอ้วกก็ยอมอ้วกไปอ่านข่าวไปเพื่อที่จะทำให้เรื่องราวมันถูกต้องที่สุดทำให้ตัวของเต่านินจาเนี่ยแก๊งเนี้ยหรือว่าแก๊งตัวของ
อืม
mutant อื่นๆที่มาช่วยกันสู้กับตัวของซูเปอร์ไฟเนี่ยเป็นคนดีแล้วทำให้คนเนี่ยยอมช่วยเหลือพวกเขาก็สนุกมากนะเหมือนว่าในเรื่องการ์ตูนจริงๆไอ้พวกแก๊งพวกนี้จะเป็นตัวร้ายหมดเลยแต่ว่าภาคนี้เอามาเป็นคนดี
อืม ใช่ ใช่ปกติปกติเป็นตัวร้ายหมดเลยผมจำได้ฉากสู้กับทั้งทั้งแรดทั้ง
ก่อน อืม อ่า
หมูป่าทั้งอะไรทุกอย่างอ่ะ
แล้วจอห์นซีน่าพากย์เป็นตัวอะไรแรดหรือหมูป่า
จอห์นซีน่าภาคเป็น เอ่อบีป๊อปเออ
ไม่แรดก็หมูป่าสักตัวจำชื่อไม่ได้ขนาดนั้น
ผมแต่ผมคิดว่าเป็น แรด
เพราะเด่นกว่า
ใช่แล้วก็ชื่อของมัน บีป๊อปหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อ อ่ะโอเคก็คือมีจอห์นซีน่าพากย์ด้วยนะครับ
เออ ใช่โอ้โหมี
เรื่องนี้
มีตัวเยอะมาก
ดังๆเต็มเลยทุกคน
Can I kick it? What you looking at, punks?
Yeah, bro, what you looking at?
Can I kick it?
G'day, fellas. Bring me the turtles.
แล้วก็สู้กันชนะชนะโดยการที่คาวาบังกาแหละ
รวมตัว อืม
แล้วก็จุดที่คาวาบังกาคือหลังคอเพราะว่ามันคือจุดของจุดอ่อนของอสูรยักษ์ทุกคนเหมือนใน Attack on Titan ที่โดนาเทโลคิดขึ้นมาได้
ใช่ก็คือเคยไปดูมาก่อนแบบตอนแรกก็คือตอนแรกก็คือในฉากก็คือแม่งจะยอมแพ้แล้วแบบไม่มีทางสู้ได้มันมหาศาลมันใหญ่มันเก่งเกินแล้วก็เลยแบบลองเล่าแบบเฮ้ยตัวเองเคยดูแบบดูหนังดูอะไรเยอะอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิแบบมีวิธีไหมที่จะสู้กับอะไรใหญ่ๆขนาดนี้
อืม อ่า เออนี่คือคำพูดของคนที่อ่านการ์ตูนสู้สัตว์ประหลาดมาทั้งชีวิตเหรอโดนาเทโลก็แบบอ๋อหลังคอไงแล้วก็นึกไม่ได้แล้วมันมีรูอยู่หลังคอพอดีด้วย
เป๊ะ
เสียงโดนาเทโลนี่คือเด็กสุดละ
เออ
ในสี่คน
จริงแต่จริงๆได้เด็กพากย์หมดเลยเท่าที่ผมไปดู
ใช่แล้วก็ โยน
Cast and Crew มา
โยนไปโยนใส่ไปตัวของซูเปอร์ฟลายก็เปี้ยงกลับมาเป็นตัวของแมลงวันเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็แล้วก็ทุกอย่างที่ที่คุณอธิบายตอนแรกที่คุณไบร์ทอธิบายไม่ว่าจะเป็นม้าอะไรก็คือกลับมาคืนชีพก็คือไอตัว
ถูกต้อง ไม่มีใครตายนะครับเรื่องนี้การ์ตูนเด็ก
ไอตัวที่เป็นใช่ไอตัวที่เป็นเป็นยาฟ้าฟ้าที่มันจะไป
อืม
ทำให้กลับสู่คืนอ่ะคือมันไม่ได้ฆ่ามันแค่ทำให้ย้อนกลับมาให้เป็นสิ่งก่อน
ใช่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตอนแรกเนี่ยพวกองค์กรที่เขาไปบุกห้องทดลองอ่ะจะเอามาใช้กับพวก mutant พวกนี้
ใช่ก็คืออยู่ในปืนตอนแรก
แต่ว่าไม่อยากใช้เพราะว่าจะรีดสาร mutant ออกมาก่อนเพื่อเอาไปทำการทดลองหรือไปขายอะไรต่อเรื่องราวก็จบแบบ
อืม
happy ending
happy ending ก็ตามหนังการ์ตูน
ไม่มี end credit ป่ะโอ้มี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  มีนิดนึงเรื่องนี้มีคุณไม่ได้ดูใช่ไหม
มีเหรอ ไม่ดูผมเดินผมเดินออกเลยอะ
ตัว end credit ซึ่งเรื่องนี้ไปจบตรงที่ตัวของแก๊งสี่เต่าเนี่ยสี่เต่าเธอเนี่ยก็ได้ไปเข้าเรียนโรงเรียนมัธยมร่วมกับเอพิว
อ๋อ โอเคถ้านั้นโอเคนั้นผมไม่ได้นับว่าเป็น end credit แต่ว่า
แล้วก็ตัวของสปรินเตอร์ใช่นี่ยังไม่ใช่ end credit นี่คือตอนจบแล้วก็สปรินเตอร์ก็ได้ภรรยาเพราะเขาพยายามปัด Tinder มานานแล้ว
ใช่
แล้วก็ได้แก๊งตัวของ mutant เนี่ยเป็นแก๊งร่วมบ้านคนใหม่ก็ทำให้สปรินเตอร์ไม่เหงาหุ้ยสปรินเตอร์มันจะมีฉากเหงาเยอะมากแบบเอาพิซซ่ามาเลี้ยงเด็กๆไม่สนใจ
อืม อ่า
มันคือ coming of age อีกแล้วคือจริงๆมันไม่ใช่แค่ coming of age ของสี่เด็กนะสี่เต่าเด็กมันคือตัวของสปรินเตอร์เองด้วยที่ก้าวข้ามวัยที่อยากอยู่กับลูกๆมา
อืม
จบตรงนั้น ภาพดี อ่าแอคชั่นก็โอเคฉากขับรถทะลุกระจกก็ดูดี
อืม อืมผมว่าหลายๆฉาก
แต่แค่มันซ้ำไปหน่อย
เอาจริงๆพอพอหลายๆฉากพอมาเป็นเชิงวาดอ่ะมันอาจจะทำให้มันดูดีและน่าสนใจมากมากกว่า
แต่ว่าสิ่งเนี้ย
ซี จี ด้วยซ้ำนะสำหรับผมอ่ะ
ใช่แต่สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่ผมติดผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ได้มากกว่านี้ด้วยความที่มันคืองานวาดไง แต่ก็โอเคเข้าใจว่าทุกอย่างมันมันใช้พลังงานมันใช้แรงคนทั้งหมด
ใช่ คือใช่เพราะว่าเพราะว่างานวาดอะเท่าที่ผมรู้อะคือถ้ามันจะให้สวยและเนียนอะมันคือเฟรมต่อเฟรม
ใช่อันนี้คือเฟรมต่อเฟรม
มันคือหนึ่งมิลต่อหนึ่งมิลต่อหนึ่งมิลอะถ้าอยากให้สวยก็คือมันก็ทำแบบมือจากนี้แล้วก็เลื่อนไปนี่ก็ได้แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ดูสวยงามขนาดนี้
ที่ อ่า ใช่มันต้องเป็นตึ๊ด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 มันคือแอนิเมชัน
ใช่ค่อยๆค่อยๆขยับค่อยๆขยับ
สิ่งนี้คือสิ่งที่เรียกว่าแอนิเมชันแล้วงานนี้มันคงสตาร์ทด้วย drawing นั่นแหละแล้วก็สุดท้ายเป็นคอมอะไรขึ้นมาเข้าใจว่ามันเหนื่อยก็สุดยอดมากๆแล้วอ่ะไปถึง end credit กัน end credit คือตัวขององค์กรแรกสุดอะ
องค์กร
องค์กรที่ไปบุกห้องทดลองอะ
อ่าอ่า
ที่พาเด็กๆไปรีดนมอะ
อ่า
<laughs> จริงๆไม่ใช่นมมันเป็นรีดเลือด
เออ
ก็คือแบบสู่มาว่าหุ้ย เราเหมือนจะหาไอ้แก๊งเต่านี่ไม่ยากนะ
อ่า
รอไปเจอกันละกันแล้วก็ข้างหลังเป็นซูเปอร์ฟลายอยู่ในกรงขังก็คือเขาเป็นคนที่แบบเคลียร์เรื่องทั้งหมดอะแต่ว่าจริงๆในเรื่องอะเล่าว่าพอเกิดเหตุการณ์จลาจลอะเขาหนีกันออกไปจากบริษัทแต่ว่าเหมือนยังมีอยู่แล้วก็ภาคหน้าน่าจะได้กลับมาสู้กับตัวของเต่านินจาอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่คือ
อืม แต่จะเป็นองค์กรสู้กับเต่านินจา
ถูกต้องนี่คือ
อ่า
Teenage Mutant Ninja Turtle Mutant Mayhem ครับ
โอ้โหชื่อเต็มมาอีกแล้ว
จบลงในเพียงเท่านี้โอเคสเพละก็คือผมมาชอบโดนาเทลโลจากเกมเว้ย
โอเค ครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นแบบผมนะ
อ่า
รู้จักตัวเต่านินจาก่อนจากเกมสมัยเพย์วัน แล้วคือผมมีผมมีพี่น้องใช่ไหม
อ่าใช่
มีพี่น้องค่อนข้างเยอะ
อืม
น่าจะประมาณสี่คนพอดีเป๊ะเลย แล้วเขาอะเลือกตัวกันไปหมดแล้ว ผมก็เลย
แล้วก็เหลือคุณคนเดียวต้องเป็นดอนนาเทโล
ใช่ ต้องเล่นสีม่วง แต่ก็ชอบนะ
อ่า
เพราะว่ามันเป็นกระบองไง สมัยหนูชอบแบบซุนหงอคงก็ชอบ
ใช่
กระบองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ค่อนข้างโดนบังคับนิดนึง แต่สุดท้ายพอได้เริ่มต้นมาดูหนังมากขึ้น
อ่า
อ่านตัวของการ์ตูนเต่านินจามากขึ้นก็ค้นพบว่าตัวสีม่วงเนี่ยมันเหมือนผมมากเลย ผมก็เลยชอบ
ใช่ผมว่าเหมือน
อืม
แล้วผมเหมือนตัวสีส้มป่ะ
<laughs> คุณเหมือนตัวสีแดงมากกว่า
ใช่ <laughs> เหรอ
คล้ายตัวสีแดงมากกว่าแต่ไม่เห็นมีใครเหมือนตัวสีฟ้าเลยในบรรดากลุ่มเพื่อนเรา
เออ เออเราไม่มีใครที่เป็น
ไอหมู
ไม่เราเออคุณหมูคุณหมูเดี๋ยวไว้สักครั้งหนึ่งในอนาคต
คุณหมูคุณหมูสีฟ้าได้ อาจจะมีมา
อาจจะมีคุณหมูโผล่มา
เออเออ ก็คล้าย
ผมว่าเออผมว่าคุณหมูทำได้
ตัวของเต่านินจา มันเป็นเหมือนแบบตัวแทน represent แบบเด็กๆ ส่วนใหญ่บนโลกนี้ ผมว่าถ้าเกิดเราดูตัวเต่านินจาเล่นเกมหรืออ่านเต่านินจามันตั้งแต่เด็กก็จะรู้สึกได้ว่ามันมันจะมีสักตัวหนึ่งที่มัน
อืม
relate กับเรา
character เราหรือว่าสิ่งที่เราอาจจะอยากเป็นอยากชอบอะไรเงี้ยมันก็เป็นมันก็ผมว่ามันก็ครอบคลุมดีนะมีทั้งคนที่แบบอยากเป็นผู้นำมีทั้งพวกแบบหัวร้อนชอบแบบต่อสู้ชอบอะไรสนุกสนานมีตัวที่ตัวเฮฮาตัวอะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกที่แบบมันถามว่าเนิร์ดมันเป็นมันเป็นอะไรที่ติดลมไหมก็ไม่นะสำหรับผมคือแบบแค่แค่คุณมีความโฟกัสหรือชื่นชอบในหนึ่งสิ่งมากๆเข้าใจปะ
ใช่ใช่ อืม อ่า ก็ไม่ เพราะถ้า ถ้าผม ถ้าผมพูดว่าเนื้อมันติดลบเนี่ย ผมรู้สึกติดลบกับตัวเองทันทีนะฮะรู้สึกว่าเต่านินจามันดีแล้วมันยิ่งใหญ่ตรงนี้ เพียงแต่เรารู้สึกว่าหนังภาคนี้มันเล่าซ้ำเกินไป แล้วมันก็ไม่ใช่ข้าวกะเพราที่อร่อยขนาดนั้นด้วย
ใช่ ขนาดนั้นอืม
อืม ก็เลย
คือถ้าถ้าไม่เคยมีมาก่อนอะผมว่าดี
รอดูสตรีมมิ่งเหอะ ถ้าไม่ชอบ ถ้าไม่เออ ถ้าไม่เคยมีมาก่อนนะดี แล้วก็ถ้าไม่ชอบอ่ะ
อืม
ไม่ต้องดูดีกว่า
ใช่ไม่ไม่ได้อืมก็คือในสตรีมมิ่งก็คือไม่ได้ไม่ได้เป็น
เรื่องเนี้ย
choice อันดับต้นๆที่จะต้องดูในสตรีมมิ่งแต่ว่าถ้าถ้าเป็นคนที่เคยติดตามอยู่แล้วหรือว่าเป็นแฟนคลับของ TMNT จริงๆอะ
เออ เต่านินจา อืม
ก็อันนี้ก็สนุกอีกแบบ
คือบางคนไม่ดู TMNT ภาคเก่าๆเพราะรู้สึกว่าภาพมันน่ากลัวเกินไปแบบไอ้ภาพเต่ายักษ์ๆสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคือมันดูเป็น mutant น่ากลัวจริงๆนะบางทีอ่ะ
อ่าใช่ แต่พอมาเป็นลายเส้นตรงเนี้ย มันดีมากๆ สวยมากๆ แต่ว่ามันก็ดันบางเกินไปอ่ะทุกคน มันมันเบาบางเกินไปสำหรับ
ไม่ได้ full เต็มที่ใช่ไหม
เนื้อเรื่องที่เขาจะเล่า เหมือนมันไปโฟกัสที่จุดกำเนิดมากเกินไป
อืมอืม
โอเค มันเคลียร์เรื่องสปรินเตอร์ได้ เคลียร์เรื่องนู้นเรื่องนี้ได้ แต่ว่าอยากเห็นความเท่ของเต่านินจามากกว่านี้ แต่มันอาจจะยังเด็กอยู่
อืม
ภาคต่อๆไปก็อาจจะ
ก็จริง
โตขึ้นผมรู้สึกว่ามันเบาเกินไปอ่ะ มันคือการ์ตูนเด็กจริงๆ มันไม่ได้มีการสูญเสียที่รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะ ผมนึกว่าสปรินเตอร์จะตายด้วยซ้ำแต่ก็ไม่ตาย
ผมว่าไม่ไม่ตายอยู่แล้วในเรื่องจริงก็ไม่เคยตาย
เพราะว่าเป็นตัวสำคัญใช่ไหม
เออ
เราอาจจะเสพอะไรที่มันโตมากขึ้นเลยก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้มันดูเด็กไป
อืม
เบาไปแต่สำหรับเด็กก็สนุก
คุณกะให้เป็นแบบนี้เปล่ากะให้เป็นแบบบูบิเทิลเหรอพอตายแล้วทั้งสี่คนก็เก่งขึ้นอย่างเงี้ยไหม
ก็ยังโอเคนะหมายถึงมันมีแบบสะพานสำคัญให้ข้ามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม อ่าโอเคโอเค
อยากเห็นเต่านินจาเวอร์ชั่นโหดๆบ้าง
แต่ผมว่าอันนี้ก็คือ อี พี ด้วยความเป็น อี พี หนึ่งด้วยความปูทุกอย่าง
อืม
ในอนาคตอาจจะเป็นอาจจะมีเพราะผมจำได้ว่า หรือผมคิดไปคิดมามันตายจริง
ไม่มันเคยมีภาคโหดๆนะจำได้ปะเต่านินจามันเคยมีภาคโหดมากแต่ว่าหนังเต่านินจาแต่ละภาคมันสร้างกันแบบแยกกันนานมากก็เลยความทรงจำเลือนลางไอ้ครั้นจะไปย้อนดูทั้งหมดเนี่ยมันก็เหนื่อยเกินไปแล้วเอาจริงๆ
ใช่ไหม อืม
TMNT มันเป็นหนังที่หาดูยากนะ หมายถึงมันไม่ได้แบบมีใน Netflix หรืออะไรทั่วไปอะไรเงี้ย
ใช่ต้องไปดู
ใครที่แบบรู้ว่ามันหาดูจากไหนก็
ที่อื่น เมนคอมเมนต์ได้
แนะนำมาได้เออเดี๋ยวจะไปตามดูแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยความรู้สึกอีกทีอาจจะเป็น talk นะครับหนังเรื่องนี้นะครับพวกผมให้กันไปก็สองคะแนน
ทั้งคู่
ถ้าเกิดชอบ TMNT นะโฟกัสขีดเส้นใต้ตรงนี้ underline ว่าถ้าเกิดชอบค่อยดูตัวของเรื่องนี้นะครับในสตรีมมิ่งนะฮะแล้วคุณคิดยังไงครับอย่างที่เราย้ำไปในทุก
อืม
อี พี ว่าความคิดเห็นเราไม่ได้ถูกต้องที่สุดไม่ได้สำคัญที่สุดความคิดเห็นของคุณแล้วก็คนดูต่างหากนะฮะที่
ที่ของคุณ ที่สำคัญ
สำคัญที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์กันมาแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่สิบยังไงก็เข้าสู่เลขสองหลักอย่างเป็นทางการอยู่ดี
ใช่ใช่
นะฮะก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเอ้ยสิบ
นี่เรามาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
อี พี นะเว้ยแล้วก็เป็นแบบวิดีโอเราสัญญากับคนดูไว้ว่าเราจะมีวิดีโอตั้งแต่ประมาณ
เออ
อี พี ที่สาม
ประมาณนั้นสามสี่แถวๆกลางๆหน่อย
เพิ่งจะมามี อี พี ที่สิบนะครับ <laughs> ยังไงก็ถ้าเกิดชื่นชอบตัว Watch Friends ก็ฝากรายการนี้ต่อไปด้วยต่อจากนี้มันจะไม่ได้มีแค่ตัวของหนังอย่างเดียวอาจจะมีในเรื่องของเกมเรื่องของอะไรต่างๆมามอบความบันเทิงซึ่งถ้าเกิดอยากให้เราไปทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้เหมือนเดิมนะจ๊ะมีอะไรก็คุยกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับ
ทอกเรื่อง
Watch Friends อี พี หน้าไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องอะไรก็ตามนะครับเราจะดูสิ่งนั้นเป็นเพื่อนคุณนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย